อรรถะแห่งวิกุปพนา ก็ในบทว่า วิปุเลนะ เป็นต้นนั้น พึงทราบวินิจฉัยดังนี้ ความที่เมตตาสหคตจิตเป็นจิตกว้าง บัณฑิตพึงเห็นว่า เป็นด้วยอำนาจการแผ่ อนึ่ง จิตนั้นเป็นจิตใหญ่ด้วยอำนาจภูมิ คือเป็นรูปาวจร เป็นจิตไม่มีประมาณ ด้วยอำนาจความคล่องแคล่ว และด้วยอำนาจความที่มีสัตว์หาประมาณมิได้เป็นอารมณ์ ชื่อว่าเป็นจิตไม่มีเวร เพราะละข้าศึกคือพยาบาทเสียได้ ชื่อว่าเป็นจิตไม่มีความบีบคั้น อธิบายว่าไม่มีทุกข์ และละโทมนัสได้ นี้เป็นความหมายแห่งวิกุปพนา อันกล่าวโดยนัยยะว่า เมตตาสหคเตนะเจตสา เป็นต้น หมายความว่าเมตตาสหคตจิตมีอาการได้ต่างๆ คือกว้างใหญ่ไม่มีประมาณ ไม่มีเวร ไม่มีความบีบคั้น นี่แหละเรียกว่าวิกุปพนา และวิกุปพนานี้ย่อมสำเร็จแก่พระโยคาวจรผู้มีจิตถึงอัปปนาเท่านั้น ฉันใดแม้ลักษณะที่นับว่าวิกุปพนาอันใดที่ท่านกล่าวไว้ในสัมปติพิธาว่า เมตตาเจโตวิมุตติเป็นอโนทิโสภรณาด้วยอาการห้า เมตตาเจโตวิมุตติเป็นโอทิโสภรณะด้วยอาการเจ็ด เมตตาเจโตวิมุตติเป็นทิสาภรณาด้วยอาการ 10 ดังนี้ แม้ลักษณะที่นับว่าวิกุปพนานั้น บัณฑิตก็พึงทราบว่าย่อมสำเร็จแก่พระโยคาวจรผู้มีจิตถึงอัปปนา ฉันนั้นเหมือนกัน